นี่ครับพี่น้องครับนี่ บุ้ย เป็นตาสอนให้เนาะ นี่คือเสน่ห์ของไก่ทองคำ 100 ครับพี่น้องครับนี่ บุ้ย ลักษณะของฮวง ลักษณะของเม็ดครับพี่น้องครับนี่ เป็นตาสอนให้ครับนี่ นี่แหละคือเสน่ห์ที่แท้จริงของไก่ทองคำ 100 ครับผม ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผม จากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับ และก็ TikTok ครับผม ที่มีชื่อช่องว่าแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับ ยืนยัน ยืนหยัด และก็ยืนหนึ่ง เรื่องของการทำนาต้องแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับ เอาครับ สำหรับแลงมื้อนี้ครับ พาพี่พาน้องมาหม่องนี้ครับผมนี่ แปลงข้าวอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ของเอื้อยฮักของหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ นั่นก็คือเอื้อยตาเหลี่ยมเนาะ เอื้อยตาเหลี่ยมนะครับ เพิ่นใส่ข้าวพันธุ์นี้ครับผม เพิ่นได้พันธุ์ข้าวนะครับ จากหนุ่มขวัญชัยครับ จากแฮปปี้การเกษตรนะครับผม มาทำการเพาะปลูกนะครับ อยู่พื้นที่หม่องนี้นะครับ ผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่ ให้เบิ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเม็ด สำหรับรวงนะครับ เมื่อกี้นะครับ เฮาเบิ่งผ่านมาแล้วเนาะ ทางผุ้นเนาะ บาดที่นี่เฮามาเบิ่งต่อไปครับพี่น้องครับนี่ บุ้ย เบิ่งแน่ เบิ่งฮวงนะครับ เบิ่งเม็ดครับผมนี่ สำหรับไก่ทองคำ 100 นะครับผม เบิ่งเป็นตาสอนให้เนาะครับนี่เนาะ ฮวงกะใหญ่ ฮวงกะยาวนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ มีระแงะที่จับกันอย่างถี่เลยนะครับ สำหรับเมล็ดข้าวสายพันธุ์นี้ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ให้พี่น้องป้องปายนะครับ เบิ่งกันชัดๆ เนาะ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ ทั้งรวงใหญ่รวงยาวนะครับ แล้วก็เมล็ดดกครับพี่น้องครับนี่ ที่สำคัญที่สุดนะครับผม มีระแงะจับกันอย่างถี่เลยทีเดียวนะครับผม และนอกจากนั้นนะครับ เมล็ดงามคักปานหยังครับผมนี่ สีเหลืองออกนวลๆ ครับพี่น้องครับนี่ เบิ่งนี่พี่น้องครับนี่ เป็นตาสอนให้ครับผมนี่ สำหรับจุดเด่นของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ นั่นก็คือลักษณะของการต้านทานต่อโรคครับพี่น้องครับนี่ ซึ่งเขาสำหรับสายพันธุ์นี้เนาะครับนี่เนาะ จุดเด่นของเขานะครับ ก็คือต้านทานต่อโรคนะครับ ผลปรากฏว่าโรคภัยไข้เจ็บบ่มีเลยครับผมนี่ ซึ่งความสูงของต้นนะครับ ก็อยู่ประมาณ 80 ถึง 100 เซนติเมตรครับพี่น้องครับนี่เนาะ และที่สำคัญที่สุดนะครับผม เรื่องของผลผลิตนะครับ บ่ต้องเว้าถึงนะครับ สำหรับข้าวตระกูลไก่ทองคำนะครับผม บ่ว่าสิเป็นไก่ทองคำ 80 นะครับ หรือว่าไก่ทองคำ 89 นะครับ ที่ผมก็ได้นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งหลายคลิปเลยเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่อยากจะนำเสนอข้าวตระกูลไก่ทองคำนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ นั่นก็คือไก่ทองคำ 100 ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งมีอายุการเก็บเกี่ยว 100 วันครับ สำหรับมื้อนี้ครับผมนี่ มีอายุครบ 99 วันครับ พร้อมสิทำการเกี่ยวแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งคำว่าต้านทานต่อโรคนะครับ ก็จะส่งผลถึงเรื่องของลักษณะของเมล็ดนี่ครับผมพี่น้องครับนี่ นี่ครับพี่น้องครับนี่ ลักษณะของเมล็ดเนาะ เบิ่งแน่ เหลืองเออเฮออยู่ครับพี่น้องครับนี่ นี่ บ่มีเมล็ดด่างเมล็ดลายหยังเลยครับผมนี่ เป็นตาสอนให้เนาะ บ่ว่าสิเป็นฮวงใดเม็ดใดครับพี่น้องครับนี่ เห็นบ่ ลักษณะนี่เนาะ อุ้ย งามใส่กันเบิดครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอา มื้อนี้ก็เลยได้มาเว้าจาให้นะครับ ให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับฟังกันนะครับผม เอา สำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะครับ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ครับผม ไก่ทองคำ 100 นะครับ สามารถประสานมาได้ครับ 0899428684 นะครับ ทั้ง ID Line และก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับ อีกครั้งหนึ่งครับผม 0899428684 นะครับผม เอา สำหรับมื้อนี้ครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ พร้อมทีมงานขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม อุ้ย ครับพี่น้องครับ นี่เป็นแต่สอนให้ครับผม ไก่ทองคำ 100 ครับผม